ประกาศเด้อประกาศเจน้ำนิ่งรถตู้ซิ่งมูอยากกลับบ้านละเด้อไปแล่นไม่ยศใส่ออกมาเด้อบัดนี้
โทรหาก็บ่รับสาย
บ่รับสายได้เจน้ำนิ่งแม่
มาก็ได้เกิดดี
นางเอกนิววีรวัฒน์นางเอกเชอรี่ปิยพร
ปีนี้ฝนบ่ดีหน้ากะแลงหน้ากะแลงแห้งแห้งกะแต่นอกะแต่นอกะแต่นอให้ซอยบ่ น้องจ๋าหน้าน้องต้องการน้ำ
หน้าท้องน้อยที่แม่ให้มา ปั่นกันหน้าจังว่า ยังบ่เคยได้วางใจ รอแต่อายเอาไทยเข้ามาดันดันดันนั่งลกหญ้าไปวันวันให้แต่ทั้งคันบักหอยมันตำตรี หอดฤดูสิทำกินเอากล้าปากลงดินบ่ได้
ที่ให้อายเฮ็ดจังได้ คืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้องที่เอาน้ำเท่าไรสับได้ บอกมาไว้ไว้อายพร้อมสิปล่อยน้ำอายสิปล่อยน้ำใส่หน้าคนงามหน้าน้องแห่งพอได้มีน้ำที่ได้คาดดับน้ำหน้าตามฤดู น้องน้องจากฟ้ากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้ ไอ้สิรักษาเป็นคนคอยเทคแค่ ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ น้องน้องจากฟ้ากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้ ไอ้สิรักษาเป็นคนคอยเทคแค่ ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ปล่อยน้ำใส่น้าน้อง แน่
ขอบคุณตลกสาวแจ็คกี้บอยเบิกบานโยงตกศรีสะเกษ นะครับ
โอ้ยไทยศรีสะเกษน้ำกันกับมาตัวนี้
ไอ้สร้างไอ้สร้างมาเด้อไอ้สร้างเด้อ
น้องน้องจากมากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้ ไอ้สิรักษาเป็นคนคอยที่แค่ ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ น้องน้องจากมากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
คนดูแล
ตาเป็นคนคอยเทคแค่ ไว้น้ำใส่แท้ไว้น้ำใส่น้าน้องแน่ ไว้น้ำใส่น้าน้องแน่
ไอ้จ๋าอวยน้ำเส้นหน้าน้องแน่
หน้า
เอาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ส่งท้ายพี่น้องช่วงนี้มีหนึ่งเพลงมวลฝากตอนพี่น้องจากบอร์ดผู้นำทีมงานพี่น้องครับ
เดี๋ยวครับ
รอเมียพี่เพอสันวา
ฟ้าเพลงใหม่บอกนี่บอล
เพลงใหม่นะพี่น้องเพลงเก่าเนี่ย
เมื่อนี้เปิดตัวเพลงใหม่เด้อ
จะมีคนเผลอไหมเนาะค่ำคืนนี้
ทนรอพี่บ้างจะหาทาง แวะไป ให้ เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยเสียลงบ้าน รอบ่นานหรอกเด้อน้องเมียเพอเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงว่าเป็นเมียใหญ่
รับให้ได้เนี่ย
พี่ก็ให้เกียรติน้อง เป็นเมียอาย แม่นดังกัน เด้น้อง คนงาม เอ่ย
เอายาว
ลอดไปหนึ่งท่อน
โอโจโอสาฟังเด้อพี่น้องเด้อหมอลำไทย จากบอสเกรียงไกรอิสานศิลป์ครับ
โอเคเมียใหญ่
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันอยากแบ่งปันเวลาไปหาสาวไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะบอสจะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ
เจ้าเป็นยังไงยังที่เจ้าบอกเคยบากเคยปล่อยหัวใจคอยขอเวลามีบางครั้งลงยังเอาไว้และเจ้าหูกันแค่สองคนหากันมานั้นโดนบ่อยมีรอยร้าวย
อมเสียสาวให้ไม่แพ้ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแม่ ชื่นชมแล้วลดลักไม่จางบางคืนนอนละหัวใจสมเศร้า คิดถึงเจ้าตอนก่อนเมียกอด ด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
ละเมอไปไหนเราบางคิดว่าละเมอไปไหนเราละเมอเจ้าจะเมียอายเมื่อทางพ่อทางใจเมียเต้าคิดหัวเฮาตั้งปิดแต่นั้นบอกมีได้
วันใดถ้าโอกาสมี
ยังไงฮะ
บอสจะรีบเดาทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครวันชั่วก็ช่างเข้าหนาวมา พี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ
เป็นจังไหนที่ว่าเป็นไม่อายเป็นจังไหนที่ว่าเป็นไม่อายผมหมายว่างว่าปล่อยโอตะเด้อผู้น้อยแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอแต่จองไว้โอกาส
ไปใส่ไปใส่
คิดถึงตาหวาน ลูกเล็ก
ขอบคุณครับ
เพลงเพื่อชีวิตของบอสนะครับเพลงนี้
มีแต่แนวนี้แหละชีวิตบอสอะ บอลงมักเมียเขาก็ที่จอบลอยหาแต่เมียเขาอยู่นี่แหละ
สวดเป็นกำลังใจนะพี่น้อง
ครับ ขออนุญาตประกาศนะครับ วงหมอลำร้อยล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์ขออนุญาตพักทำการแสดงนะครับเนื่องจากว่ามีญาติห่างๆมาเยี่ยมนะครับ 3-4 วันนะครับ น้องพายุนะครับน้องพายุตอนนี้เช็คล่าสุดว่าตอนนี้ถึงอุบลราชธานีแล้วนะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตเลื่อนงานวันที่ 7 8 9 และ 10 นะครับไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับติดตามได้ทางเพจนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ จากระเบียบนะครับแล้วก็จากวงอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับขอบคุณนะครับบอสนะครับบอสเบลด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะครับลาแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับวันที่ 11 นะครับกราบขอบพระคุณครับ
ส่งท้ายด้วยหนึ่งเพลงจากเกรียงไกรอิสานศิลป์ครับ
บ่ได้มา เก่ง แต่มาเพื่อสืบสานฉายาหมอลำร้อยล้าน ลูกหลานหมอลำชุมแพ
คนแก่นดินแดนหมอลำสง่างามบ่เคยเปลี่ยนแปลงหัวใจอีสาน จากเมืองชุมแพ เกรียงไกร อีส
ล่าด้วยผลงานเพลงนี้เด้อพี่น้องเด้อเกรียงไกรอีสานศิลป์ล่าพ่อแม่พี่น้องนะเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับ การในการเพื่อใจกันหาหมอลำคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้มาเล่นๆแต่มาเพื่อสืบสานหมอลำน้อยลาจากเมืองชุมแพ
มาของแฟนๆหน้าเวที หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ล่าพี่ล่าน้องเช่าขอนแก่น ในคำคืนนี้แล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ฝากไปลงไปร้านพี่น้องชาวขอนแก่นอีกจากคณะหนึ่งในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าเอาไปเปรียบเทียบกับหมอลำคณะใหญ่เพื่อนเด้อพี่น้อง หมอลำปีแรกนะครับมื้อนี้เอาบักพร้าวมาขายสวนครับผมขอบคุณทีมงาน หมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ
เกิดเป็นลูกอีสานหัวใจมากหมอลำหอดสภางดงามวัฒนธรรมประเพณี มาแต่โบราณหลายร้อยพันปี
เกรียงไกรอิสานศิลป์ขอบคุณและสวัสดีครับ
ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพี่น้องครับ ศิลปินเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ ขอน้อมถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้าวงดนตรีคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ ลาเหรอเด้อพี่น้อง สุขกายสบายใจสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ